ภิกขุผู้เถระทุกรูปนะครับแล้วก็ ท่านภิกขุมัชฌิมะและนวกะแล้วก็เจริญพรญาติโยมทุกคน วันนี้ก็คงเป็นโอกาสดีที่เราจะได้มา ฟัง พระธรรมคำสอนที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า จากการทรงจำ ของ สมณะสักยปุติยะ และวันนี้อยากจะแนะนำอีกสองรูปนะที่ท่านสามารถทรงจำพระธรรมคำสอนของพระศาสดา10 กว่าเล่มนี้อยู่ในหัวของท่านหมดอยู่ในการทรงจำของท่านนะท่านสามารถสาธยายพุทธวจนะ คำจากพระโอษฐ์ได้ 4-5 ชั่วโมงต่อเนื่องก็อยากให้พวกเราได้ทราบถึง อานิสงส์ของการเป็นทายาทแห่งธรรมะของตถาคต 1 ปี 2331 รัชกาลที่ 1 นิมนต์ภิกขุมา200 กว่ารูปนะโดยยืมพระไตรปิฎกจากประเทศลาวกับรามัญมานั่งลอกใหม่เป็นอักษรขอมในใบลาน จากนั้นเนี่ยข้อมูลตรงนี้ตกมาถึงรัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 5 ได้นิมนต์ภิกขุมา100 กว่ารูปทั่วประเทศมาช่วยกันเปลี่ยนจากอักขระขอมมาเป็นอักขระสยาม แล้วจากนั้นหลักฐานในรัชกาลที่ 5 ซึ่งเรียกว่าพระไตรปิฎกจบลอักษรสยามลศ112 ทำในปี 2431 ถึง 2436 หลักฐานนั้นตกมาถึงช่วงยุครัชกาลที่ 8 ได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนแปลจากอักขระสยามเนี่ยมาเป็นภาษาไทยธรรมดา เรียกว่าเป็นพระไตรปิฎกฉบับภาษาไทยเสร็จเมื่อปีพ.ศ. 2500 ที่ผ่านมานี้ จากนั้นเมื่อปี 2514 จึง ได้พิมพ์ใหม่ทีเรียกว่าเป็นพระไตรปิฎกฉบับหลวงนะและได้พิมพ์ซ้ำมาปี 2521 และ 2525 นั้นข้อมูลในนี้เราจะใช้จากพระไตรปิฎกฉบับหลวง ในปี 2525 กับปี 2514 นะ แล้วก็ มีทั้งภาษาบาลีในยุครัชกาลที่ 5 อย่างในเล่มนี้จะเป็นทั้งภาษาบาลีและภาษาไทย คือเป็นข้อมูลจาก ยุครัชกาลที่ 5 แล้วก็ในยุครัชกาลที่ 8 ด้านซ้ายเป็นบาลี คือจปลอักษรสยามลศ112 แล้วก็ ด้านขวาเนี่ยจะเป็น พระไตรปิฎกฉบับหลวง มีทั้งบาลีไทยทุกหน้าบาลีไทยบาลีไทยทุกหน้า ดังนั้นเราก็ไม่ต้องไปวิ่งหาบาลีที่ไหนก็เราเตรียมไว้ให้พร้อมในนี้ และภิกขุจะช่วยกันทรงจำนะทั้งบาลีและไทย ภิกขุที่นั่งอยู่ในที่นี้หลายท่าน ได้ปฏิโมกข์ทั้งบาลีและไทย แปลทรงจำทั้งบาลีไทยอย่างคล่องแคล่ว นั้นเราจะสร้างภิกขุ ผู้ที่เป็นทายาทแห่งธรรมะของตถาคต เพราะพระองค์บอกว่า ผู้ใดเนี่ยมีศรัทธาที่อย่างลงมั่นมีความรักตั้งมั่นมีศรัทธาตั้งมั่นในตถาคต ผู้นั้นเนี่ยควรจะถูกเรียกว่าเราเป็นบุตรเป็นโอรสอันเกิดแต่พระโอษฐ์ของพระผู้มีพระภาค เกิดโดยธรรมเนรมิตโดยธรรมเป็นทายาทโดยธรรม ทีนี้ เหตุผลอะไร เราจะต้องมาฟังคำพระศาสดา และเมื่อฟังคำพระศาสดาแล้วมีประโยชน์อะไร อยากจะให้ทราบในสองประเด็นนี้ เหตุผลอย่างหนึ่ง อาตมาอยากจะอ่านพระสูตรให้ พวกเราได้ทราบ ในพระสูตรนี้จะบอกเหตุผล ที่ทำให้เราต้องตระหนักว่า เราจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องมารู้คำพระศาสดา เพราะว่าพระองค์บอกว่า สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วเนี่ย จะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเนี่ยเหลือน้อยมาก ความน้อยความมากเนี่ยพระองค์เอาเล็บพระองค์เขี่ยเศษดินขึ้นมานะครับและพระองค์ก็บอกว่า สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วจุติคือตายจากมนุษย์ไปแล้วเนี่ยได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเนี่ยมีน้อยคือแค่เศษดินปลายเล็บ โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้ว กลับไปเกิดในนรกมีมากกว่า ตรัส พูดถึงมนุษย์สามรอบรอบแรก ไปนรกรอบที่สอง กลับมาเกิดเป็นมนุษย์เท่ากับเศษดินปลายเล็บเหมือนกัน ส่วนดินแม้เท่ากับดินในมหาปฐพีไปเกิดในเดรัจฉาน รอบที่สาม สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วได้กลับมาเกิดไปเป็นเทวดามีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่าเท่ากับว่ามนุษย์ทั่วทั้งโลกธาตุเนี่ย หลังจากตายแล้ว <coughs> ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเท่ากับ2เศษดินปลายเล็บ หลุดไปเป็นเทวดาเท่ากับ1เศษดินปลายเล็บ ที่เหลือเท่ากับ3ดินในมหาปฐพีเนี่ยไปสู่นรก1ก้อนเดรัจฉาน1ก้อนแล้วเฉลี่ย3คตินรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเป็นจำนวนมากมหาศาล ซึ่งถ้าเทียบแล้วเนี่ยมากกว่า 99.99% แน่นอน อันนี้จึงเป็น เหตุปัจจัยที่ แล้วเราจะแก้ยังไง ดังนั้นเราหลังจากตายแล้วเนี่ยเรามักจะคิดเองว่าเราทำบุญสุนทานกันมามากพอแล้ว เราคงได้เกิดเป็นมนุษย์อีก รู้สึกว่าเราจะคิดเอง หรือเราจะฟังคนนั้นคนนี้มาแต่ถ้าฟังตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธศาสดาของเราแล้ว เปอร์เซ็นต์น้อยมากเหลือเกินที่เราจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก แล้วพระองค์ตรัสอีกว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นยากมาก ยากและนานเท่ากับการเกิดของอรหันตสัมมาสัมพุทธะสักครั้งหนึ่ง พระองค์อุปมาว่าถ้าโลกใบนี้ทั้งใบเนี่ยมีน้ำท่วมถึงกันหมด บุรุษคนหนึ่งหย่อนแอกไม้ไผ่ซึ่งมีรูเดียวลงไปในน้ำนั้น น้ำก็พัดแอกไม้ไผ่เนี่ยลมก็พัดไม้ไผ่เนี่ยไปทางทิศเหนือใต้ออกตก ในน้ำเนี่ยมีเต่าตาบอด100 ปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีหนึ่ง พระองค์ถามสาวกว่าเป็นการง่ายไหมที่เต่าตาบอด100 ปีโผล่มาหายใจทีหนึ่ง จะเจอแอกไม้ไผ่นั้นแล้วยืดคอเข้าไปในรูซึ่งมีรูเดียวสาวกบอกยากมากพระองค์บอกนี่แหละความยากสามสิ่งที่เสมอกัน 1. ความยากในการได้อัตภาพเป็นมนุษย์ 2. ความยากในการที่อรหันตสัมมาสัมพุทธะจะบังเกิดขึ้นในโลก 3. การที่ศาสนาหรือคำสอนของพระองค์เนี่ยจะแผ่ไพศาลไปทั่วโลกสามสิ่งนี้ยากเสมอกัน นั่นคือถ้าเราเนี่ยยังไม่แตะโสดาบัน ที่พระองค์รับประกันว่าจะไม่ไปอบายอีกต่อไปแล้ว หรือยังไม่ได้สร้างเหตุเพื่อความเป็นโสดาบัน หลังจากตายแล้วกว่าโยมจะได้เป็นมนุษย์อีกทีคือพระพุทธเจ้าองค์หน้าเกิด และระหว่างนี้ไปที่ไหนระหว่างนี้ ส่วนใหญ่คือจะไปสามคติข้างล่างคือ นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย นานๆจะหลุดไปเป็นเทวดาที จะสลับกันอย่างนี้ไปมาจนกระทั่งถึงพระพุทธเจ้าองค์หน้าเกิดเราถึงจะได้เกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง และคำพระพุทธเจ้าของเราผิดไม่ได้ พระพุทธเจ้าพูดผิดไม่ได้แม้แต่คำเดียว เพราะศาสดาของเราซึ่งผู้ใหม่อาจจะยังไม่เคยทราบว่า เป็นคำพูดที่เมื่อหลุดจากปากแล้วเนี่ยจะไม่มีสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกคัดง้างและติเตียนได้ และคำพระองค์เป็นอากาลิโกและผิดไม่ได้แม้แต่คำเดียว เพราะพระองค์นั้นกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดตรัสไว้กับอัคคิเวสนะ บอกอัคคิเวสนะจำเดิมแต่เราเริ่มแสดงกระทั่งคำสุดท้ายแห่งการกล่าวเรื่องนั้นๆย่อมตั้งไว้ซึ่งจิตในสมาธินิมิตอันเป็นในภายใน ดังนั้นพระศาสดาของเรามีความสามารถในเชิงการพูดว่าพูดไม่มีผิดแม้แต่คำเดียวและกำหนดสมาธิได้ทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาด และพระองค์มีการแสดงธรรมที่มีความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง ดุจราชสีห์ตะครุบเหยื่อแสดงธรรมครั้งเดียวต้องไม่พลาด และแสดงธรรมแล้วต้องเป็นอากาลิโกใช้ได้ตลอดกาล ดังนั้นคำพระศาสดาของเราไม่มีการต้องปรับปรุง ไม่มีการต้องไปพัฒนา หรือต้องการความเห็นความคิดเพิ่มเติมจากผู้ใดในโลก สมบูรณ์แล้วบริสุทธิ์แล้วบริบูรณ์สิ้นเชิงแล้ว และความสามารถในด้านการพูดของพระองค์อีกอันหนึ่ง ที่ทำให้พระองค์ได้รับการขนานนามว่าตถาคต คือคำพูดของพระองค์นั้นสามารถสอดรับไม่ขัดแย้งกัน มีความสอดรับไม่ขัดแย้งกัน ดังนั้นถ้าเป็นคำของศาสดาแล้วขัดแย้งกันไม่ได้ นั้นศาสนาพุทธจะต้องเป็นหนึ่งเดียว จะไม่มีความขัดแย้งกัน เพราะออกมาจากปากของคนคนเดียว ที่พูดแล้วไม่ขัดแย้งกัน ดังนั้นคำพูดแบบนี้พระพุทธเจ้าของเราบอกเลยว่าคนคนเดียวในโลกที่ทำได้คือตถาคต นอกนั้นไม่มีใครทำได้ นี่จึงเป็นเหตุว่าทำไมจะต้องฟังแต่คำตถาคตเท่านั้น พระองค์จึงตรัสย้ำไว้ว่า สุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่ จะเป็นคำร้อยกรองประเภทกาบกลอน มีอักษรสละสลวย มีพยัญชนะอันวิจิตร เป็นเรื่องนอกแนว เป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่ เธอจักไม่ฟังด้วยดี ไม่เงี่ยหูฟัง ไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน